มือ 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 พูดตามเลยค่ะ มือ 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 ตบตัก ก็คือเอามือไปวางไว้ที่ตักของตัวเอง ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ ตอนนี้เอามือไว้ที่ไหล่ค่ะ มือของใครไม่อยู่ที่ไหล่ แสดงว่าคนนั้นยังไม่ได้ยินเสียงของคุณครู ได้ยินไหมเอ่ย ตอนนี้มืออยู่ที่ไหล่แล้ว น้องไอซ์แลนด์มืออยู่ที่ไหล่หรือยังครับ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ไอซ์แลนด์ทำตามคุณครูลูก แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตักค่ะ ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ อีกหนึ่งรอบ อีคิวเยี่ยมมาก ครูตะวันเยี่ยมมากค่ะ ออกัส ออแกนเยี่ยมมาก ชูธงเยี่ยมมากครับ มือมาทั้งสองข้างเลย น้องสกายได้ยินคุณครูไหมครับลูก โอเคค่ะ น้องออกัสผู้หญิงได้ยินไหมคะลูก ออกัส ออกัสผู้หญิงได้ยินคุณครูไหมคะ ปีใหม่ค่ะ ขอมือสองข้างค่ะ น้องไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ขอมือสองข้างครับ ไอซ์แลนด์คุณครูขอมือสองข้างครับ อีกรอบหนึ่งนะคะ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ อ้าว พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วให้ตอบว่า พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะวันนี้ พร้อมหรือยังคะ กำมือมาสองข้างเลย ถ้าพร้อมแล้วเราจะพูดว่า พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไอซ์แลนด์พร้อมไหมครับ ไอซ์แลนด์พร้อมไหมครับ <laughs> อ้าว พร้อมแล้วทำท่าไหน พร้อมแล้วทำท่านี้ค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้โห ออกัสกับออแกนพร้อมมากเลย อยากจะเรียนมากเลยนะคะ เยี่ยมทุกคนเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ พยัญชนะไทยกัน พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวนะ จำไม่ได้ไหมคะ 44 ตัวเลยนะคะ ถ้ามาในโรงเรียนจะมีเต็มกระดานหลังห้องเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย และมาทดสอบการเขียนด้วยนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว เดี๋ยวคุณครูจะพาพยัญชนะไทยออกมาให้เด็กๆอ่านทั้ง 44 ตัว ตอนนี้เด็กๆลองเปิดไมโครโฟนของตัวเองก่อนค่ะ น้องมะปรางเปิดไมโครโฟนของตัวเองนะคะ น้องพลอยใสเปิดไมโครโฟนของตัวเองเลยค่ะ คุณครูอยากจะฟังเสียงเด็กๆทุกๆคนพร้อมๆกัน ตอนนี้คุณครูขอพยัญชนะไทยหน่อย คุณครูขอพยัญชนะไทยขึ้นมาหน่อยค่ะ พยัญชนะไทยตัวแรกอ่านว่ายังไงนะ เราจะอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ อ่านออกเสียงพยัญชนะไทยตามคุณครูก่อน อ่านแบบพี่อนุบาล3เราจะไม่อ่านว่ากอไก่ขอไข่เราไม่อ่านแบบนั้นแล้ว เราจะอ่านว่ากอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ แต่เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อน อ่านตามหมายถึงคุณครูพูดจบ เด็กๆค่อยพูด ขณะที่คุณครูพูดเด็กๆฟังก่อนนะคะตอนนี้เราจะมาเริ่มกันเลย เปิดไมค์ของทุกคนไว้นะคะ แล้วคุณครูก็จะดูว่าปากขยับหรือเปล่า แล้วก็ตั้งใจฟังหรือเปล่า เริ่มไปที่กอไก่เลยนะคะ คุณครูอุ้ย กอไก่อ่านว่ากอ เด็กๆออกเสียงค่ะลูก ไม่ดี เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปขอไก่เลย ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ ไปเลยอุ้ยไปแบบเร็วนิดนึงคอควายอ่านว่าคอ พอได้ยินเสียงเด็กพูดปุ๊บเราก็เลื่อน เลยคอคนอ่านว่าคอ อ่านดังๆเลย ต่อไป คอละอ้าวเดี๋ยวอ่านตามก่อนคอระฆังอ่านว่าคอ เลื่อนอีกนิดนึง งองูอ่านว่างอ ไปเลย
เดี๋ยวนะคะ
ช้าเหรอ จอจานอ่านว่าจอ เลื่อนต่อไปเลยอุ้ยเลื่อนเร็วชอชิงอ่านว่าชอ เยี่ยมมากค่ะชอช้างอ่านว่าชอ แล้วตอนนี้เขาอ่านเสียงออกไหม ซอโซ่อ่านว่าซอการ์ตูนมาแล้ว ต่อไปชอเชออ่านว่าชอ ต่อไปค่ะยอหญิงอ่านว่ายอ เยี่ยมมากค่ะดอชะดาอ่านว่าดอ ตอปะตักอ่านว่าตอ เยี่ยมค่ะถอฐานอ่านว่าถอ ทอมนโทอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ เยี่ยมมากค่ะ นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ถอถุงอ่านว่าถอ เมื่อกี้มีคนอ่านเสียงเพี้ยนถอ ทอทหารอ่านว่าทอ อ๋อเสียงมันจะมาช้ากว่า ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ
ถึงทอธง
ทอธงนอหนู
ถึงทอธง
เราวันนี้เราจะถึงแค่ทอธงก็พอ เพราะว่านอหนูคุณครูยังไม่ได้สอนการเขียนให้กับเด็กๆ ตอนนี้คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วย ครูเปิดจอก่อน ถึงยังไม่ถึงฮอนอฮูกค่ะ วันนี้เราจะเรียนถึงแค่ทอธงนะคะ แล้วครั้งถัดไปเราก็จะมาต่อตัวจากถัดจากทอธง ทอธงถึงทอธง
ใช่
วันนี้คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆดู อ้าว อะไรเอ่ย อุ้ยแต่มันกลับด้าน แต่มันกลับด้าน มันเป็นคัพเค้กเด็กๆดูสิ ที่คุณครูชูขึ้นมาคือพยัญชนะอะไรคะ คือพยัญชนะดอเด็กนั่นเองนะคะ อ่านว่ายังไงคะ ดอเด็กอ่านว่ายังไงครับ ดอ อีคิวยังไม่ตอบคุณครูเลยลูก น้องอีคิวน้องชูธงตอบคุณครูด้วยนะคะ น้องปีใหม่ตอบคุณครูด้วยนะคะ ดอเด็กอ่านว่า ดอ ตัวต่อไปเด็กๆคิดว่าจะเป็นตัวอะไร นี่เมื่อกี้เราเพิ่งอ่านไป ตัวอะไรคะ อ่านออกเสียงว่ายังไงคะทอทหาร อ่านว่า ทอ เยี่ยมมากค่ะ ทอ ปากเด็กๆต้องขยับนะลูก น้องบีต้า น้องบีต้าเห็นไหมคะลูก น้องบีต้าตรงนี้ตัวพยัญชนะอะไรคะ ทอทหาร อ่านว่า ทอ นะคะ ต่อไป นี่ อะไรเอ่ย มีหางยาวด้วย มันคล้ายๆขอขวด แต่ว่ามีหางชี้ออกไปข้างหลังคือ ซอโซ่ อ่านออกเสียงว่า ซอ ซอโซ่ อ่านออกเสียงว่า ซอ ต่อไป อันนี้ คล้ายๆซอโซ่เลย และคล้ายๆขอไข่ด้วย แต่ว่ามีหางออกมา ชอช้าง อ่านออกเสียงว่า ชอ เด็กๆดูปาก ชอ เยี่ยมมากค่ะ นี่อะไรเอ่ย ชอชิง อ่านว่า ชอ ชอชิง อ่านว่า ชอ เดี๋ยวคุณครูจะให้ครูอุ้ยเอาพยัญชนะขึ้นมา เริ่มตั้งแต่กอไก่แล้วให้เด็กๆอ่านออกเสียงอีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะมาทบทวน การเขียนกันนะคะ ขอพยัญชนะอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้เด็กๆและครูจุ๋มจะพูดพร้อมกันนะ เราจะไม่พูดตามกันแล้วนะคะ จะพูดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มตัวที่หนึ่งเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ เลื่อนเลยค่ะ คุณครูขอฟังคุณครูไม่พูดดีกว่า เยี่ยมมาก ขอขวด อ่านว่าขอ เยี่ยมมากค่ะ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอละคัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ อะไรอีกคะ ชอชิง อ่านว่าชอ ไปถ่ายรูปแล้วใช่ไหมคะ ซอ โซ่ อ่านว่าซอ ยอ ชอยอผู้หญิงเดี๋ยว
ชอ
ชอซอกะเชออ่านว่าทอ
ชอ
ต่อไป เด็กบางคนอาจจะยอผู้หญิงอ่านว่ายอ ดอชะ
ดา
ดา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐา
ฐอฐาน
นอ่านว่าถอ ทอนางมนโทอ่านว่า
อ่านว่าทอ
ทอ อีกนิดนึง ทอ ผู้เฒ่าอ่านว่าทอ
ทอ
นอเนนอ่านว่า
ทอเน
นอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ และตัวสุดท้ายที่เราจะเรียนวันนี้คือตัวทอธงอ่านว่า ทอ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปเด็กๆมีการ์ดไหมคะลูกการ์ดที่คุณครูให้เด็กๆกลับไปทำกิจกรรมที่บ้าน ตอนนี้เด็กๆเอาการ์ดที่คุณครูให้เด็กๆเอากลับไปที่บ้านนะ ชูการ์ดขึ้นมาหน่อย ว่ายังอยู่ไหมการ์ดที่เป็นพยัญชนะไทยกับที่เป็นรูปภาพ แต่ตอนนี้คุณครูจะใช้แต่การ์ดพยัญชนะไทย รูปภาพไม่เอา น้องออกัสกับออแกนไม่ได้การ์ดนะคะลูก ได้น้องไอซ์แลนด์ได้ ตอนนี้เด็กๆเอาการ์ดออกมาเรียงก่อนค่ะ ครับ เดี๋ยวคุณครูทำให้ออกัสใหม่เนาะ เดี๋ยวทำให้ใหม่ ตอนนี้เด็กๆเอาการ์ดออกมาเรียงกันลูก เอาการ์ดออกมาวางไม่ให้มันซ้อนกัน จะได้หาดูง่ายๆ เอาการ์ดพยัญชนะไทย กอไก่ออกมาวาง ขอไข่ออกมาวาง ขอขวดออกมาวาง คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ไปเรื่อยๆเลยออกมาวางเลยนะคะ น้องพีก็มาแล้ว เอาการ์ดออกมาวางการ์ดเล็กๆอะค่ะ ที่มันเป็นพยัญชนะไทย ตอนนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆหยิบการ์ดพยัญชนะไทย ตัวที่ออกเสียงว่า จอ เอ้า อะไรออกเสียงว่าจอคะเด็กๆคะ เด็กๆดูการ์ดของตัวเอง และเด็กๆหยิบการ์ดที่ออกเสียงว่าจอออกมา โชว์ให้คุณครูดูหน่อย เอามาใกล้ๆกล้องเลย หันหน้าพยัญชนะไทยที่ออกเสียงว่าจอ เดี๋ยวครูต้องจับภาพด้วยนะคะ ถือค้างไว้ก่อนนะคะลูก ทุกคนจะต้องมีการ์ดที่เป็นพยัญชนะไทยที่ออกเสียงว่าจอ อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้มีน้องมินตาถูกต้องนะคะ ออกเสียงจอแต่ถือไว้ก่อนลูก น้องมะปรางถูกต้องค่ะ น้องสกายการ์ดอยู่ไหนคะลูก น้องการ์ตูน น้องสกาย น้องปีใหม่ น้องภูตะวัน เอามาใกล้ๆจอนิดนึงครูมองไม่เห็นลูก เอาที่เป็นพยัญชนะไทยที่ออกเสียงว่าจอออกมาให้คุณครูดูหน่อยนะคะ ขยับมาใกล้ๆจอเลย น้องออกัสถูกต้อง คนไหนที่ครูเห็นชัด คุณครูจะตอบว่าถูกต้องนะคะ EQ ถูกต้องค่ะ ภูตะวันเอาชัดๆกว่านี้อีกนิดนึงลูก เลื่อนมาให้มัน โอเค ภูตะวันถูกต้องค่ะ น้องไอซ์แลนด์ถูกต้องค่ะ น้องมินตาถูกต้องค่ะ น้องอะไร เอาหนังสมุดบางหน้า โอเค ไม่เป็นไร น้องการ์ตูนถูกต้องค่ะ
การ์ตูน
ที่เป็นพยัญชนะไทยลูกน้องชูธง น้องชูธง น้องอะไรนะ เช็คอินลูกเช็คอินเอาที่เป็นตัวหนังสือมาครับ
เช็คอิน
ไม่เอาที่มันเป็นรูปภาพนะลูกนะ เอาที่เป็นตัวหนังสือ น้อง เฟยเฟย เฟยเฟย คุณครูขอดูพยัญชนะไทยที่ออกเสียงว่าจอหน่อยครับ โอเค ค่ะ
น้องก้าวถูกต้องค่ะ
ชูธง เก้า เก้าไหนครับ
เสื้อสีแดง
สี จอ จอจอเสื้อสีแดง
จอจาน
อ๋อ เห็นชัดเจน เมื่อกี้ใส่เสื้อสีขาวไม่ใช่เหรอ ไม่เปลี่ยนเสื้อเลย <laughs> จอจาน ออกเสียงจอ จอ ก็คือพยัญชนะ จอจาน ออกเสียงว่าอะไรนะคะเด็กๆ จอ โอเคค่ะ เอาบัตรคาบวางไว้ก่อน อ้าว คำต่อไปที่คุณครูจะขอให้เด็กๆหยิบ ก็คือพยัญชนะไทยที่ออกเสียงว่า ตอ อะไรออกเสียงว่าตอ มันจะมีสองตัว ใช่ไหมคะ พยัญชนะไทยที่ออกเสียงว่าตอที่คุณครูสอนไปแล้วมีสองตัว ตออะไรบ้างเอ่ย ตออะไรบ้างเอ่ย หยิบตอขึ้นมาค่ะ หยิบตอขึ้นมา มีสองใบ มีการ์ดสองใบที่ออกเสียงว่าตอ ตอนนี้มีคนหยิบมาถูกแล้วหนึ่ง ตอหรือว่าคอ ตอตอตอเด็กๆอย่าสับสนนะคะลูกเวลาพยัญชนะไทยตอกับคอจะเขียน
ต่อ
คล้ายๆกันแต่หัวจะอยู่ข้างในข้างนอกเด็กๆต้องหยิบมาให้ถูกนะคะไอซ์แลนด์ถูกต้องค่ะเยี่ยมมาก ชูไว้ก่อนไอแลนด์ชูไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะถ่ายรูปนะคะน้องชูธงอีกหนึ่งตัวครับลูกน้องสกายอีกหนึ่งตัวตัวต่อขาดไปอีกหนึ่งตัวครับสกายเอามาให้ครบ2ตัวลูกสกายมาให้ครบนะครับน้องอีคิวถูกต้องค่ะน้องพลอยสายขาดไป1ตัวค่ะ
สกาย
พลอยสายขาดไป1ตัวน้องมะปรางถูกต้องค่ะอย่าเอาบังหน้าลูกครูมองไม่เห็นหน้าหนูเลยครูเรียกชื่อไม่ถูกนะคะเอาวางข้างล่างนิดนึงค่ะ
แม่ลานี่น้องบีตาหรือเปล่าคะ
น้อง อ๋อบีต้าขาดไป1ตัวบีต้าเปลี่ยนบีต้ายังไม่ถูกนะคะลูก
บีตาไม่ใช่นะ
บีต้ายังไม่ถูกบีต้าเปลี่ยนตัวต่อที่เป็นเหมือนต่อเต่า ที่เหมือนคอคนนะคะน้องต้องไปหยิบตัวต่อเต่ามา ภูตะวันเยี่ยมมากครับเยี่ยมครับภูตะวันน้องพอสมีไหมลูกพอสยังไม่มีนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปพอสค่อยเตรียมขึ้นมาเนาะน้องปีใหม่อยู่ไหนเอ่ย ปีใหม่อยู่ไหนคะ โอ้ อ๋อน้องพลอยสายถูกต้อง น้องออกัสขยับให้คุณครูเห็นทั้งสองตัวลูก EQ ถูกต้องตอนนี้เด็กๆชูขึ้นมาค่ะลูก ชูขึ้นมาชูขึ้นมาทุกคนเลยคุณครูจะถ่ายรูปค่ะให้เห็นหน้าของตัวเองด้วยเอาการ์ดขึ้นมาแล้วเห็นหน้าเอาวางไว้ ข้างใต้คางของตัวเองเยี่ยมมากค่ะบีต้า คุณครูจะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปค่ะ โอ้คุณแม่น้องบีต้าก็แอบดูน้องบีต้าเรียนหนังสืออยู่ด้วยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ คุณแม่ใครแอบดูอีกนะ คุณแม่น้องมะปรางก็แอบดูใช่ไหมคะ สงสัยคุณแม่ทุกคนแอบดูกันหมดทุกคนแน่เลยค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะให้คะแนนเต็ม10สำหรับคนที่เข้ามาเรียนวันนี้นะคะโอเคค่ะเยี่ยมทุกคนเลยค่ะกดไลค์ให้กับเด็กๆทุกคนตอนนี้เด็กๆวางการ์ดก่อนต่อไปเด็กๆหยิบกระดาษมาค่ะลูกคุณครูจะขออีกนิดนึงนะคะเด็กๆหยิบกระดาษของเด็กๆขึ้นมาเลย ครูอ้อมอัดอะไรให้ครูนิดหนึ่งได้ไหมอัดเป็นคลิปสั้นๆหรือถ่ายรูปสัก2รูปก่อนที่เด็ก เด็กๆหยิบกระดาษของตัวเองขึ้นมาหยิบดินสอของตัวเองขึ้นมาด้วยกระดาษและดินสอค่ะ
ภาษา
เอากระดาษเปล่านะคะลูกกระดาษที่มันไม่มีอะไรอยู่บนกระดาษเลยนะคะกระดาษที่ไม่มีอะไรอยู่บนกระดาษเลย เอากระดาษขึ้นมาแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเขียนอะไรเราจะต้องไปดูกันมีดินสอพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆฟังนะคะ คุณครู ให้เด็กๆใช้ดินสอของเด็กๆเขียนพยัญชนะไทยตัวทอทหารออกเสียงว่าทอ ตอนนี้เด็กๆใช้ดินสอของตัวเองค่ะ เขียนทอทหารออกเสียงว่าทอสงสัยดินสอมันจะมองเห็นไม่ชัดเนาะเวลาคุณครูตรวจอ้าวครูจะให้เขียน5ตัวนะคะลูกตัวที่1ทอทหาร
เห็นรอย
แล้วก็จะไม่เขียนเรียงกันไม่เรียงกอไก่ขอไข่ขอขวดไม่เรียงจะเขียนทอทหารแล้วก็จะไปตัวต่อไปเลยตอนนี้ทอทหารนะคะเด็กๆเขียนทอทหารตัวแรกนะคะตัวที่2ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปตัวที่เด็กๆเขียนส่งมาให้คุณครูตรวจนะตอนนี้เขียนไปก่อน แต่ให้เขียนเองนะเขียนไม่ถูกไม่เป็นไรแต่อย่าให้ใครเขียนให้ตัวที่1ทอทหาร ตัวที่2กอไก่ค่ะ ตัวที่2กอไก่ค่ะเขียนกอไก่ลงไปในกระดาษของเด็กๆเขียนเลขด้วยลูกคุณครูเขียนเลขด้วยเห็นไหมตัวที่1ทอทหารเดี๋ยวคุณครูเขียนปากกาให้มันชัดๆตัวที่1ทอทหารตัวที่2กอไก่แบบนี้ค่ะแบบคุณครูค่ะแบบนี้นะคะเห็นไหมคะคุณครูเขียนตัวเลขเขียนตัวเลขแล้วก็เขียนพยัญชนะไทยตัวที่2ทอทหารตัวที่1กอไก่ตัวที่2ทอทหารตัวที่1ทอทหารตัวที่2กอไก่ต่อไปตัวที่3ค่ะเด็กๆวันนี้เขียน5ตัวพอนะคะตัวที่3งองูค่ะงองู อ้าวตัวที่3แล้วนะคะตอนนี้ไปตัวที่3แล้วค่ะตัวที่3พยัญชนะงองูค่ะ เราจะเขียนทั้งหมด5ตัวนะคะวันนี้ เขียนเสร็จยังไม่ต้องเอามาส่งคุณครูให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คุณครูและเขียนเองด้วยนะเขียนไม่ถูกไม่เป็นไรฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองแต่อย่าให้ผู้ใหญ่เขียนให้อย่าให้ใครเขียนให้เราต้องเขียนเองต่อไปตัวที่4นะคะ ตัวที่4เอาตัวทอถุงค่ะ ตัวที่4ทอถุงค่ะ ตัวที่4ทอถุง ทอถุงค่ะ เสร็จหรือยังเอ่ยทอถุงเสร็จแล้วยกมือขึ้น ใครเสร็จแล้วยกมือสองมือไปเลย สองมือไปเลยค่ะ สองมือค่ะใครเสร็จแล้วสองมือ อ้าวตัวต่อไปตัวสุดท้ายตัวที่5ของ
แล้วคุณเรืองยังไม่เอาเข้ากลุ่มเลย
อ้าวเหรอ
วันนี้นะคะ
เอาเข้า
ตัวอะไรดีนะ
เธอเข้าแต่ของอุ้ยกัน
ซอโซ่ค่ะ
เชิญเชิญตัวแล้วนะ
เออ
อ๋อขออีกรอบตัวที่4ถอถุงครับน้องภูตะวัน
มันไม่ขึ้น เชิญเข้าเลยก็ได้นะ
ไม่ไม่มันเข้าแล้ว
ตัวที่ 4ถอถุง
เอาเหรอ
ตัวที่5 ซอโซ่ค่ะลูกซอโซ่
อืม เนี่ย
ไม่เห็นขึ้น
ให้เขียนนะคะน้องการ์ตูนคุณครูให้เขียนลงไปในกระดาษนะคะตอนนี้คุณครูเสร็จแล้วคุณครูมีโจทย์ไว้แล้วนะคะ
อ๋อ
ตัวที่1อ่ะเดี๋ยวคุณครูทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ
ทักมาเด้อ เดี๋ยวไป
ใครเขียนเสร็จแล้ว เขียนลงไปในกระดาษเปล่าๆแบบนี้นะคะ ตัวที่1ทอทหาร ตัวที่2กอไก่
ตัวที่สาม
ตัวที่3งองู ตัวที่4ถอถุง และตัวที่5ตัวสุดท้ายตัวอะไรเอ่ย ซอโซ่เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ชูขึ้นมาหน่อยค่ะ ชูผลงานของเด็กๆขึ้นมาให้คุณครูดูหน่อย ว่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ครูอุ้ยจะเตรียมถ่ายรูปผลงานของเด็กๆค่ะ วันนี้เราทดสอบไป 5 ตัวดูซิว่าจะถูกต้องทั้ง 5 ตัวหรือเปล่า หรือว่าจะมีตัวไหนที่เด็กๆจะต้องไปฝึกเพิ่มอีกหรือเปล่านะคะ แต่ทั้ง 5 ตัววันนี้คุณครูสอนเด็กๆหรือยังคะ สอนไปแล้วใช่ไหมคะ สอนไปแล้วโอเค ตอนนี้เด็กๆเอางานของเด็กๆวางไว้ก่อน เพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวครูจุ๋มจะต้องไปสอนห้องต่อไป แล้วเพื่อนห้อง2ก็จะมาเรียนกับคุณครูแอนนะคะ ส่วนห้องเรา3/1วันนี้เราเจอกันแค่นี้ จะเจอกันอีกทีในสัปดาห์หน้า เป็นวันไหนเดี๋ยวคุณครูแจ้งให้เด็กๆทราบอีกทีนึงนะคะ ร้องเพลงลากันก่อน เอาเพลงอะไรดีนะ เพลงลา เอาเพลงอะไรดีนะ เพลงวันศุกร์ เด็กๆร้องเพลงวันศุกร์เป็นไหมคะ วันศุกร์ฉันสนุกคลื่นเพลง ร้องเพลงกันให้สุขใจ เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงใคร คุณครูอยู่ไหน พบกันใหม่วันจันทร์ เอาใหม่ค่ะ วันศุกร์ฉันสนุกคลื่นเพลง ร้องเพลงกันให้สุขใจ เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงใคร เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงใคร คุณครูอยู่ไหน พบกันใหม่วันจันทร์ อ้าว ขอมือเด็กๆหน่อย ขอมือเด็กๆทั้งสองข้างค่ะ พนมมือขึ้นค่ะ แล้วก้มหน้าลงไปหัวแม่มือไว้ที่จมูกนะคะ แล้วก็ไหว้คุณครูพร้อมกันสวยๆเลย แล้วเจอกันในวันไหนคะ วันจันทร์คุณครูส่งคลิปไปนะคะ แล้วเราจะมาพบกันในรูปแบบการเรียนแบบนี้ วันต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้ทราบอีกทีว่าจะเป็นวันไหนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะ ที่ ให้น้องได้เข้าเรียนวันนี้นะคะ และอย่าลืมไปลงทะเบียน แล้วก็ถ่ายรูปงานที่คุณครูให้เด็กๆทำส่งมาทางกลุ่มไลน์ด้วยคุณครูขอตรวจงานนะคะ คุณครูขอตรวจงานทางกลุ่มไลน์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอเช็คก่อนนะคะ ว่าใครเขียนเป็นยังไง ตอนนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย คุณครูจะปิดเลยนะคะ คุณครูปิดเลยนะคะ โอเคค่ะ ปิดเลยเดี๋ยวครูแอนมาเรียนต่อนะคะ เจอกันนะคะ เราก็ให้ครูแอนเข้าไลน์ครูแอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าครูแอนสร้างไว้หรือยังหรือว่าให้ครูแอนมาเข้านี้แล้วก็ สร้างในนี้